สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแชร์เทคนิคการเลือกกระถางให้ทุกคนได้รับความรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ว่าเวลาที่เราซื้อกระถางนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกระถางสีดำทั่วไปนี่แหละค่ะแต่ว่าบางทีนะคะเพื่อนๆมันก็จะต่างกันที่รูปทรงการออกแบบนะคะ เพื่อนๆมองด้านล่างของกระถางเนาะทีนี้ด้านล่างของกระถางเนี่ยตัวตรงนี้นะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของรูปทรงนะคะตัวนี้ก็จะดูเป็นทรงสูงมากกว่าทรงสูงทรงแคบนะคะ ตัวนี้ก็จะดูแบบกว้างมากกว่า คือขนาดเขาเท่ากันนะคะ เพียงแต่ความสูงกับความกว้างไม่เหมือนกันนะคะ การที่เราจะปลูกต้นไม้อะทุกคนคือเราก็ต้องดูลักษณะกระถางด้วยว่าเป็นกระถางทรงสูงหรือกระถางทรงอ้วนนะคะ นี่นี่นะคะลองดูนะคะ ไซส์เดียวกันนะคะทุกคนตัวนี้คือไซส์เอ่อห้านิ้วนะคะ ไซส์ห้านิ้วแบบเป็นไซส์เดียวกันเลย แต่ว่าความสูงความกว้างของกระถางน่ะค่อนข้างต่างกันนะคะ ทุกคนคือตัวนี้จะอ้วนตัวนี้จะผอมนะคะ ทีนี้เราลองมาดูนี่ค่ะ ก้นกระถาง เพื่อนๆสังเกตดูตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าการยกสูงเนี่ยจะยกสูงมากกว่านะ แต่ตัวนี้จะแบนมากกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมนี้จะเห็นชัด ดูนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเป็นกระถางทรงทรงกว้างๆทรงกว้างๆเลย แล้วก็แบบตัวเนี้ยการที่อากาศจะเข้าได้เนี่ย ความโปร่งว่างั้นเถอะ คือความโปร่งตัวเนี้ยจะน้อยกว่าตัวนี้ ถ้าตัวเนี้ยเหมาะกับปลูกต้นไม้ที่ต้องการความโปร่งสูงๆนะคะ ตูดกระถางเนี่ยมีผลในเรื่องของการระบายน้ำนะเพื่อนๆ แล้วก็การไหลเวียนของอากาศนะคะ ถ้าเราจะปลูกไม้ประดับที่ต้องการความโปร่งสูงนะคะ เราเลือกเป็นกระถางที่ตัวนี้นะคะ ตัวตัวตัวกลางของกระถางกับตัวยกสูงของด้านข้างของกระถางเนี่ย ให้มันสูงนิดนึง มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเวลาที่เราปลูกต้นไม้ไปอ่ะเราจะเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะแม้กระทั่งกระถางอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เราเลือกกระถางให้ต้นไม้อ่ะบางทีเราก็ต้องใส่ใจเลือกให้เขานะคะ ถ้าตัวไหนที่เขาต้องการความโปร่งพอประมาณ แต่ว่าก็ยังชอบความชื้นอยู่ เราก็เลือกที่ตัวนี้ให้มันต่ำหน่อยนะคะ จะได้แบบการระเหยของความชื้นในกระถางจะได้น้อยเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าเราเลือกเขาที่แบบตัวตัวเนี้ยตัวฐานในการระบายอากาศการยกสูงของตัวกลางตัวกลางเนี่ยมันจะยกสูงมากกว่า มันก็จะทำให้การระเหยความชื้นของกระถางอันเนี้ยมันมีมากกว่านั่นเอง อันนี้คือก็ต้องการอากาศมากๆระบายไปเลย ฉันไม่ชอบชื้นไม่ชอบแฉะก็ใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวไหนที่แบบชอบชอบชื้นหน่อย อย่าระเหยมากไป เราก็เลือกเป็นกระถางแบบนี้นะคะทุกคน เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ เวลาปลูกต้นไม้หรือเวลาเราไปเลือกซื้อกระถางกันก็ลองสังเกตกันดูนะเพื่อนๆ นี่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ